สวัสดีค่ะ ตอนนี้เราอยู่กันที่โครงการ Charming Home หก ค่ะ เป็นบ้านสไตล์โมเดิร์นนะคะ บ้านเดี่ยวชั้นเดียวขนาด สอง ห้องนอน สอง ห้องน้ำค่ะ มีพื้นที่ถึง สี่สิบ ตารางวา แล้วก็พื้นที่ใช้สอยเนี่ยคุ้มค่ามากๆถึง หนึ่งร้อย ตารางเมตรเลยนะคะ ขนาดกระทัดรัดค่ะ แต่ฟังก์ชันครบ แล้วก็ราคาเอื้อมถึงได้ค่ะ เหมาะทั้งการลงทุน แล้วก็อยู่อาศัยด้วยนะคะ โครงการของเราเนี่ยอยู่ใกล้กับสิ่งอำนวยความสะดวกต่างๆ เยอะแยะมากมายเลย สามถึงห้า นาทีไม่เกิน สิบ นาทีแน่นอนค่ะ ทั้งโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลวัดจันทร์ค่ะ หรือจะไปช้อปปิ้งกับโลตัสสาขาท่าทองนะคะ แมคโครสาขาหนึ่งของจังหวัดพิษณุโลกค่ะ อยากจะได้เฟอร์นิเจอร์เข้าบ้านก็มีทั้งเมเจอร์เฟอร์นิเจอร์แล้วก็ Global House ด้วยนะคะ ส่วนสถานศึกษาเนี่ยก็ใกล้กับโรงเรียนพิษณุโลกพิทยาคม แล้วก็มหาวิทยาลัยนเรศวรด้วยค่ะ การเดินทางมาโครงการของเราก็ไม่ยุ่งยากเลยนะคะ เพียงแค่ยูเทิร์นใต้สะพานข้ามแม่น้ำแล้วก็เลี้ยวซ้ายมาค่ะใกล้กับคริสตจักรแห่งนิมิตจังหวัดพิษณุโลกนะคะ ถ้าอยากจะรู้ว่าข้างในสวยขนาดไหน เดี๋ยวไปดูพร้อมกันค่ะ เริ่มจากประตูรั้วบ้านกันก่อนเลยนะคะ เป็นประตูรั้วรางเลื่อนนะคะ แล้วก็เป็นเหล็กค่ะที่มีความแข็งแรงมากๆเลยค่ะ แล้วก็เป็นแบบสองสเต็ปด้วยนะคะ เท่านั้นยังไม่พอรั้วรอบบ้านเนี่ยยังมีความสูงกว่า สอง เมตรนะคะ เพื่อเพิ่มพื้นที่ความเป็นส่วนตัวให้มากยิ่งขึ้นด้วยค่ะ มาที่บริเวณทางขึ้นนะคะ ที่ด้านหน้าบ้านเนี่ยก็จะมีม้านั่งค่ะ เอาไว้คอยถอดรองเท้าใส่รองเท้าให้สะดวกขึ้นนะคะ หรืออยากจะเปลี่ยนเป็นมุมแบบจิบกาแฟยามเช้า ชมบรรยากาศก็ได้ค่ะ แม้แต่กระทั่งตอนเย็นๆนะคะ ก็สามารถมานั่งปาร์ตี้กับเพื่อนๆได้อีกด้วยนะคะ เพิ่มความสะดวกสบายไปอีกหนึ่งอย่างกับบ้านหลังนี้ค่ะ และโซนนี้นะคะก็ยังมีฟังก์ชันห้องเก็บของขนาดใหญ่ด้วยค่ะ ซึ่งฟังก์ชันห้องเก็บของนี้คุณจะสามารถเลือกใส่รองเท้าก็ได้ อุปกรณ์เครื่องมือช่างก็ได้นะคะ หรืออุปกรณ์เครื่องมือการเกษตรก็ได้ทำให้ดูเรียบร้อยแล้วก็สวยงามมากขึ้นบริเวณด้านหน้าบ้านด้วยค่ะ ส่วนด้านนี้ประตูบ้านนะคะ ก็เป็นประตูบานกระจกขนาดใหญ่สูงถึง สองเมตรสี่สิบ เลยค่ะ ขอบก็เป็นสแตนเลสสีดำสวยงามมากๆ เท่านั้นยังไม่พอยังมาพร้อมกับมุ้งลวดด้วยนะคะ เดี๋ยวเราไปดูข้างในบ้านดีกว่าค่ะว่ามีความสวยงามขนาดไหนไปค่ะ พอเข้ามาด้านในตัวบ้านนะคะ ก็จะเจอโซนของห้องรับแขกหรือว่าห้องนั่งเล่นนะคะ ที่มีโถงเชื่อมต่อไปจนถึงห้องรับประทานอาหารเลยค่ะ จะทำให้สมาชิกในบ้านเนี่ยมองเห็นกันได้ทุกๆ กิจกรรมในครัวเรือนเลยนะคะ เพิ่มความอบอุ่นและก็ความเป็นครอบครัวมากขึ้นค่ะ เท่านั้นยังไม่พอกับฝ้าสูงถึง สาม เมตรนะคะ แล้วก็ยังมีฝ้าหลุมด้วยที่ตกแต่งเป็นแบบไฟ แอล อี ดี เพิ่มความหรูหรามากยิ่งขึ้น และบ้านอย่างนี้ยังมีความเย็นมากๆเลยนะคะ เพราะว่าตัวฝ้าเนี่ยยังมีฉนวนกันความร้อน ส่วนฝ้ารอบๆบ้านก็จะเป็นฝ้าที่เป็นฝ้าระบายอากาศของ เอส ซี จี สอดรับกับหน้าต่างขนาดใหญ่ค่ะที่มีจำนวนเยอะมากจริงๆทำให้อากาศถ่ายเทสะดวกแล้วก็แสงสว่างเนี่ยส่องได้อย่างทั่วถึงมากขึ้นและเท่านั้นยังไม่พอนะคะนี่เลยยังมีจุดเชื่อมต่อทั้งจุดเคเบิลต่างๆแล้วก็ปลั๊กไฟค่ะเพื่อเป็นสิ่งอำนวยความสะดวกในครัวเรือนของคุณอยากจะรู้ว่าห้องถัดไปเป็นยังไงกันแล้วไปดูกันต่อเลยค่ะ และโซนถัดไปนะคะตรงนี้ค่ะก็จะเป็นหน้าประตูของทั้งสองห้องนอนของบ้านหลังนี้แล้วก็ยังมีหนึ่งห้องน้ำที่เป็นห้องน้ำส่วนกลางของตัวบ้านด้วยนะคะเดี๋ยวเราจะพาไปดู Master Bedroom กันค่ะว่าเป็นยังไงไปกันเลยค่ะ และนี่ก็จะเป็น Master Bedroom นะคะที่มีห้องน้ำในตัวค่ะและยังมีหน้าต่างสองบานที่เป็นบานกระทุ้งพร้อมกับมุ้งลวดด้วยนะคะเท่านั้นยังไม่พอค่ะห้องนี้คุณยังเลือกวางเฟอร์นิเจอร์หรือว่าจะเลือก built-in ต่างๆก็ได้เช่นกันค่ะ มาที่ห้องนอนห้องถัดไปค่ะของตัวบ้านนะคะซึ่งห้องนอนห้องนี้จะมีหน้าต่างครบทั้งสองด้านเลยแล้วก็เท่านั้นยังไม่พอนะคะห้องนี้คุณยังสามารถเลือกปรับเป็นห้องนอนเอาไว้รับแขกบางท่านอาจจะปรับเอาไว้เป็นห้องที่สำหรับ work from home ก็ได้ค่ะหรืออาจจะเป็นห้องนอนของเจ้าตัวน้อยก็ได้นะคะแม้แต่กระทั่งห้องที่เอาไว้ทำพิธีกรรมทางศาสนาด้วยค่ะ มาที่ห้องน้ำกลางของตัวบ้านนะคะซึ่งบ้านหลังนี้จะมีสองห้องน้ำลักษณะคล้ายกันเลยค่ะเริ่มจากประตู ยู พี วี ซี นะคะที่เป็นประตูป้องกันเชื้อราแล้วก็ป้องกันปลวกด้วยค่ะห้องน้ำจะแบ่งโซนเปียกกับแห้งเอาไว้นะคะสุขภัณฑ์ก็จะเป็นสุขภัณฑ์จากแบรนด์ชั้นนำของกรัตค่ะเพิ่มสิ่งอำนวยความสะดวกด้วยโอ้โหกระจกบานใหญ่มากๆนะคะแล้วก็ยังมีปลั๊กไฟเอาไว้สำหรับเสียบไดร์เป่าผมแล้วก็เครื่องใช้ไฟฟ้าต่างๆด้วยเท่านั้นยังไม่พอค่ะนี่เลยหน้าต่างบานกระทุ้งขนาดใหญ่ทำให้แสงส่องถึงและยังสามารถระบายอากาศได้ดีด้วยเครื่องดูดอากาศด้วยนะคะนี่ก็เป็นห้องน้ำที่ออกแบบได้อย่างลงตัวค่ะ มากันที่พื้นที่ประกอบอาหารของบ้านหลังนี้หรือว่าครัวนะคะก็จะมีบานซิงค์จากแบรนด์ของ Kings ค่ะแถมให้เลยแล้วก็ท็อปแกรนิตสวยๆแบบนี้นะคะหน้าต่างก็ยังสามารถระบายอากาศเวลาทำอาหารแบบนี้กลิ่นหรือว่าควันต่างๆก็จะระบายออกไปด้านนอกได้นะคะเท่านั้นยังไม่พอยังมีซิงค์ล้างจานขนาดใหญ่ค่ะพร้อมกับถังดักไขมันเอาไว้ด้วยนะคะทำให้ดูแบบว่าเป็นคนรักโลกหรือว่ารักษาสิ่งแวดล้อมได้ดีด้วยค่ะ มาที่โซนซักล้างกันบ้างนะคะโซนนี้ก็จะมีการปูกระเบื้องเอาไว้รอบๆค่ะรองรับการวางเครื่องซักผ้าด้วยแล้วก็ยังมีเคาน์เตอร์ครัวแบบนี้นะคะเพื่อที่จะประยุกต์เป็นครัวไทยหรือจะวางอุปกรณ์ครัวเรือนต่างๆของคุณก็ได้ค่ะโซนนี้ก็จะมีการวางปั๊มน้ำแท้งน้ำเอาไว้นะคะเท่านั้นยังไม่พอยังมีเครื่องกรองน้ำขนาดใหญ่ด้วยค่ะตัดปัญหาเวลาซักผ้าพวกเสื้อขาวๆได้ดีมากเลยรับรองว่าจะไม่แดงอีกต่อไปแล้วนะคะและรอบๆตัวบ้านค่ะก็ยังมีการวางระบบท่อกำจัดปลวกรวมถึงการฉีดน้ำยากำจัดปลวกด้วยนะคะรับประกันหนึ่งปีเต็มเท่านั้นยังไม่พอ ระบบไฟของเราก็ยังใส่ระบบกันดูดเอาไว้เพื่อความปลอดภัยของผู้อยู่อาศัยด้วยค่ะ มาที่โรงจอดรถนะคะ พื้นปูนค่ะ ก็จะเป็นพื้นปูนขัดมันขนาดหนาถึง ยี่สิบ เซน รองรับการจอดรถ สอง คันได้แบบสบายๆเลยนะคะ ถังขยะของบ้านหลังนี้ก็ยังเป็นถังขยะที่ฝังกับรั้วของตัวบ้านด้วย แล้วก็เป็นบานสแตนเลสนะคะ เพื่อป้องกันแมลงหรือว่าสัตว์ต่างๆ แล้วก็ป้องกันกลิ่นไม่พึงประสงค์ด้วยค่ะ ของแถมของโครงการนี้นะคะ ในราคาที่ สอง ล้านต้นๆเนี่ยของแถมเยอะแยะมากมายเลยทั้งเคาน์เตอร์ครัวค่ะ เครื่องดูดอากาศในห้องน้ำสองเครื่อง มุ้งลวด ถังดักไขมัน เครื่องกรองน้ำ ปั๊มน้ำ แท้งน้ำ ระบบท่อกำจัดปลวก รางรินน้ำฝน ไฟรั้วบ้าน ปูหญ้ารอบบ้าน มิเตอร์น้ำ มิเตอร์ไฟ และค่าโอนบ้านภายในปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ติดต่อสอบถามเพิ่มเติมหรือจองได้ที่แฟนเพจ Facebook The Charm หรือโทร ศูนย์ เก้า ห้า ห้า เก้า หก สอง สี่ ห้า หก มีเพื่อนบ้านดีสภาพแวดล้อมน่ารักอบอุ่น ยิ่งกว่าถูกรางวัลที่หนึ่งกับโครงการ Charming Home หก ค่ะ